ทุกคนวันนี้นะคะครูพินมาบอกเคล็ดลับหน้าฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลี เห็นหน้าแบบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนนะคะครูพินเป็นคนที่ผิวแห้งกร้านขาดน้ำมากๆค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะก็เลยมาแนะนำตัวช่วยสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแห้งนะคะ ผิวขาดน้ำนะคะ แล้วก็ผิวแห้งกร้านมากๆนะคะสำหรับครูพินเลือกนะคะ น้ำตบพฤกษาทิพย์นะคะจาก TSW ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเป็นน้ำตบสูตรเข้มข้นที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากต้นเลือดมังกร และก็พฤกษานานาชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรือง สารสกัดพญายอ สารสกัดกระบองเพชร สารสกัดจากไผ่ สารสกัดจากดอกมะลิ ซึ่งเหมาะสำหรับใช้ฟื้นฟูสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย ช่วยลดเลือนรอยแดงจากสิวได้ด้วยนะ และยังเสริมให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงไม่กลับมาแพ้ง่ายอีกครั้ง และช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียนมากๆค่ะ ยังมีสารสกัดจากใบของผลไม้ Golden Apple Tea ที่ช่วยลดความมันบนผิวหน้าทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และยังมีสารสกัดจากตะไคร้ออร์แกนิก เสริมกับไฮยาลูรอนิกที่มอบความชุ่มชื้น ให้ผิวยาวนานขึ้นตลอดทั้งวัน พร้อมเส้นไหมทองคำและสารสกัดทองคำ ยี่สิบสี่ เค อนุภาคขนาดนาโนเมตร ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึก ช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ และช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยอย่างเห็นได้ชัด เผยผิวที่นุ่มชุ่มชื้นทันทีหลังใช้งาน ต้องบอกเลยนะคะว่า หนึ่ง ขวดเนี่ยใช้ได้นาน ห้าถึงหก เดือนเลยจ้า